สวัสดีครับ MaxXEquip นะครับ วันนี้มี Product ใหม่มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัวนี้เป็น Side Awning ตัวใหม่ของเรานะครับ เอ่อจะเป็นรุ่น Black Edition นะครับผม ลองดูนะครับ นี่ครับ เป็นสีดำนะครับ กระแสกำลังได้เลยช่วงนี้ โทนดำ เนื่องจากรถสูงนะครับก็จะติดติดขัดขัดๆหน่อย โอเค นี่ครับ ผ้าเคลือบเงินนะครับ นะครับ ด้านในมีไฟ แอล อี ดี นะครับ พร้อม นี่ครับผม ผมถามหากันนะครับ ตอนนี้มีขนาด สองคูณสองจุดห้า นะครับ แล้วก็ สองจุดห้าคูณสองจุดห้า นะครับ ลืมกลับอันนี้ไปนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ผ้าเป็นผ้าออกฟอร์ดน้ำหนักเบา แล้วก็ เคลือบ ยู วี นะครับ เคลือบเงินภายในด้วย นี่ครับ มาดูด้านในครับ ผ้าเคลือบเงินนะครับ สีเงินเลย เพราะฉะนั้นการกันความร้อนก็จะดีกว่าปกตินะครับ มีไฟ แอล อี ดี พร้อมนะครับ โทนดำครับผม เดี๋ยวลองดูนะครับ สีดำ นะครับ มาดูด้านนี้ครับ ดำล้วน บอกเลยครับว่าหล่อแน่นอน สนใจติดต่อตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน MaxXEquip ขอบคุณครับ